สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่เลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วเรามาดูสูตรนะเป็นสูตรเด่นบนนะ หรือว่าเราหาเลขวิ่งก็ได้นะคะ ตัวสองตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อได้เป็นตัววิ่งตัวเด่นได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้เราจะมาเทียบนะคะ อีกหนึ่งสูตรนะ อาจารย์วางไปให้แล้วนะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเอออยู่ใน อี พี ที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่แปด สูตรก็เป็นสูตร เอ่อ สองตัวมาได้หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งถึงสองตัวเลยนะ เราเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะที่เดินค่อนข้างดี อาจารย์จะทำตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ นะ เราจะใช้ สิบ ล่างย้อนหนึ่งงวดนะคะ บวก สิบ บนงวดปัจจุบันนะคะ อ่ะ เป็นสูตรย้อนงวดเหมือนกัน แต่สูตรที่แล้วนะคะ อาจารย์สอนไปแบบย้อนสองงวดนะ อันนี้ย้อนหนึ่งงวดนะคะ ก็ลองคำนวณดูเนาะ ตั้งแต่งวดแรกงวดที่หนึ่ง สิบล่างนะคะ ก็คือย้อนหนึ่งงวด เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดงวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ นะ ห้าศูนย์สี่ นะคะ ตรงนี้ เราก็ย้อนไปตรงนี้ก่อนนะคะ เอา ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง นะคะ แล้วเราจะใช้ สิบ ล่างนะคะ ย้อนไปอีกหนึ่งงวดนะคะ ก็คือ หก นะคะ ตรงนี้ หกศูนย์ มาบวกกับ สิบ บนงวดปัจจุบันก็คือ เก้า นะคะ เอาสอง ย้อนตามคำสั่งสูตรนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มาบวกกัน เริ่มตั้งแต่งวดแรก สิบ ล่างย้อนไปหนึ่งงวดก็คือเลขหก บวก สิบ บนในงวดปัจจุบันก็เลขเก้านะคะ แล้วก็เอา หก กับ เก้า บวกกันไป สิบห้า ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก ออก ห้าศูนย์สี่ เป็นงวดแรก งวดที่หนึ่ง ตรงนี้เลยเนาะ ได้เลขห้านะ แล้ว ใน อี พี ที่เจ็ดนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นของ อี พี ที่เจ็ด อ่าจะมีสอง อี พี อยู่รวมกันเลยนะ อี พี ที่เจ็ดนะคะ กับ อี พี ที่แปดนะ อันนี้นะคะที่อาจารย์เขียนให้ก็คือ อี พี ที่เจ็ดตรงตรงนี้ อ่า อี พี ที่เจ็ดนะคะ ได้ที่เลขสี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นคู่คู่ทางนะคะท่านผู้ชมงวดแรกนะ ก็คือได้โต๊ดนั่นแหละนะคะ งวดที่หนึ่งต่อไปงวดที่สอง สิบล่างย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ ย้อนไปก็คือตรงเลขสี่นะตรงนี้ออกสี่สองเอาเลขสี่มาแล้วก็สิบบนงวดปัจจุบันเลขศูนย์นะคะสี่กับศูนย์บวกกันได้สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าออกห้าศูนย์สาม สูตรนี้นะได้ที่เลขห้า สูตรที่สองนี้ได้เลขห้าสูตรที่หนึ่งที่เราเรียนไปแล้วนะได้สองตัวนะคะศูนย์กับห้าถ้าเราไขว้กันเราจะเจอคู่ห้าศูนย์ตัวนี้นะคะห้ากับศูนย์ อ่า อันนี้ก็คือไขว้นะคะได้เลย อันนี้ก็อันนี้ก็ไขว้นะ มันมันตัวที่ไม่ชนเนาะมันไม่ชนกันไขว้แล้วเข้านะงวดแรก งวดที่สองก็เช่นกันไขว้ แล้วก็เข้าเข้าเป็นคู่โต๊ดนะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สาม งวดที่สามเราก็มาดูสิบ สิบล่างย้อนไปหนึ่งงวดก็คือเลขสามนะคะ ตรงนี้ออกที่สามหนึ่งนะแล้วมาดูสิบบนงวดปัจจุบันเราเอาเลขศูนย์ตัวนี้มา สามกับศูนย์บวกกันได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ออกสาม สามหกได้เลขสาม ตัวนี้นะได้เลขสาม ถ้าเราเอามาไขว้นะคะเราก็จะได้คู่สามสามอ่า อันนี้ก็ถือว่าได้เลขสามตัวที่สอง อาจจะเป็นไขว้แล้วเข้าก็ได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ สามงวดแล้วถ้าไขว้เราจะเจอคู่สามสามนะคะ ก็คือสามแปด สามสาม สี่แปด สี่สามประมาณนี้ ต่อไปงวดที่สี่นะ งวดที่สี่ที่ออกสามสามหกนะคะ ถ้าเกิดเป็นสิบล่างย้อนไปหนึ่งงวดตรงนี้ก็ออกแปดเก้าเราเอาเลขแปดมา แล้วก็ เออ สิบ สิบล่างย้อนหนึ่งงวดเลขนี้แล้วก็ แล้วก็เป็นสิบบนงวดปัจจุบันนะคะก็คืองวดนี้เลขที่ออกสามสามหกเนี่ยก็เอาเลขสามมา แปดกับสามบวกกันก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองออกศูนย์สี่หนึ่งอันนี้ได้เลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง อันนี้ก็ได้เลขหนึ่งอันนี้มาที่ตัวชน อ่าหนึ่งงวดแล้วนะที่ชนนะคะมาที่ตัวชน ถ้าเจอตัวชน ก็ อันนี้ชนชนก็เข้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไขว้ก็ได้ด้วยนะคะ ประมาณว่าชนแล้วเข้าทุกงวดนะคะชน ต่อไปงวดที่ห้า งวดที่ห้าเราก็มาดูเช็คต่อ เอ่อศูนย์สี่หนึ่งนะสิบล่างตัวนี้ออกสองหนึ่งนะคะย้อนไปหนึ่งงวดเพราะงวดปัจจุบันตัวนี้ออกสี่หกเราต้องไปทำงวดต่อไปเนาะแล้วก็อันนี้ก็สิบบนงวดปัจจุบันเลขสี่ตัวนี้เอามาตั้งเลยสองกับสี่บวกกันเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดออกแปดหกเจ็ดอันนี้ได้สองตัวเลยนะคะหก หกกับเจ็ดเข้าสองตัวเลยนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ได้หกถ้าเราเอามาไขว้กันเราก็จะเจอหกเจ็ดแล้วตัวชนก็เข้านะคะ ชนก็เข้าแล้วก็ไขว้ก็ได้ด้วยนะคะ ไขว้แล้วเข้าเลยเนาะอันนี้เอาหกนะส่วน สูตรที่สองนี่เอาเลขเจ็ดสูตรที่หนึ่งเอาเลขหกก็เป็นหกเจ็ดเนี่ยค่ะแล้วตัวชนก็เข้านะ ทั้งชนทั้งไขว้เลยนะคะสำหรับงวดที่ห้า ต่อไปนะเป็นงวดที่หก งวดที่หกเราก็มาดูต่อตรงที่ออก แปดหกเจ็ดเนาะ อันนี้สิบ สิบล่างย้อนหนึ่งงวดก็คือตรงนี้ออกสี่หกนะคะเอาเลขสี่มาแล้วก็สิบบนงวดปัจจุบันก็เอาเลขหกมาสี่กับหกบวกกันเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกหกศูนย์หกนะอันนี้ได้เลขศูนย์นะ ส่วนสูตรที่หนึ่งนะก็ศูนย์กับห้าก็ได้เลขศูนย์อันนี้ก็มาที่ตัวชนนะ อ่าส่วนใหญ่ถ้าเจอแบบนี้เราก็เลือกที่ตัวชนเพราะชนทุกครั้งเข้าตลอดเลยนะคะ สูตรสองคู่นี้อ่ะชนแล้วเข้านะคะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่เจ็ดนะงวดที่เจ็ดก็คืองวดที่แล้วเลยเนาะลองมาคำนวณงวดที่แล้ว งวดที่ออก เออ หกศูนย์หกใช่ไหม เราก็มาดูสิบล่างนะคะตัวนี้ออกสองแปดนะเอาเลขสองมาย้อนไปหนึ่งงวด กับสิบบนงวดปัจจุบันก็คือเลขศูนย์ตัวนี้อ่ะยกมาเลย สองกับศูนย์บวกกันได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสามออกหกหกสองนะคะอันนี้ได้อันนี้ไม่มีตัวชนแบบนี้ง่ายค่ะท่านผู้ชมถ้ามันชนแล้วเราก็เลือกตัวชนไปแล้วกันแล้วก็ไปหาจับกับสูตรอื่นแต่ถ้ามันมันไม่ชนเราไขว้เลยนะ มันจะง่ายกว่านะคะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ไม่ชนแบบเนี้ยนะคะอันนี้เลขหกก็ได้ตัวนี้ อ่ะก็ได้เป็นตัวหกคู่หกสองเลย มันจะได้ทั้งหมดสี่ชุดจะมีสองหกนะคะสองหนึ่งสามหกสามหนึ่งอ่ะแบบนี้อันนี้ก็นี่คือ แบบนี้เราก็ไขว้เลยนะคะ ไขว้อ้าว ไขว้แล้วเข้านะคะอ่าอันนี้เรามาดูมาลุ้นงวดนี้นะคะท่านผู้ชม มีทั้งตัวชนแล้วก็ไม่ชนอ่าแบบนี้ จะทำให้มันง่ายก็กลับแบบดูแล้วก็ยากนะคะ แต่เราก็ดูสูตรอื่นไปองค์เป็นองค์ประกอบด้วยนะคะงวดที่ออกหกหกสอง เรามาดูนะคะงวดปัจจุบันมันออกสามเจ็ดใช่ไหมเราต้องย้อนไป ไปงวดหนึ่งก็คือออกเก้าสี่เอาเก้าสี่มาทำนะเอาเลขเก้าหลักสิบล่าง มาบวกกับสิบบนก็คือเลขหกตัวนี้ งวดปัจจุบันนะเก้ากับหกบวกกันเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกอันนี้เราได้เอออะไรคะ เออเลขหกนะ ห้ากับหกแล้วงวดก่อนที่อาจารย์สอนไปได้ศูนย์กับห้าถ้าในครบบนนะคะไม่มีเลขไม่มีเลขห้าอาจารย์ให้เลือกเลขศูนย์ไว้นะคะอันนี้เลือกเลขศูนย์ ตรงนี้เลยเนาะเลขศูนย์ที่อาจารย์ให้เลือกนะคะ อันนี้คัดมาจากครบบนนะ ครบ สามตัวบนนะ แล้วอันนี้ถ้าเราไม่เอาห้าตัวนี้อันนี้เราก็ไม่เอาเลขห้าเหมือนกันเราก็จะต้องต้องถ้ามาก็เป็นเลขหกนะคะ เราก็จะเลือกคู่นี้เลย ประมาณนี้ เลือกศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมเลือกศูนย์หก ก็คือให้เป็น คู่ไขว้ไปแล้วกันนะไขว้ ไขว้แล้วเข้านะคะท่านผู้ชมแบบนี้ อ้าว อันนี้เลือกมา จากสูตร ครบนะคะครบ ครบสามตัวบนแล้วกำกำลังวันนะเราก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ กำลัง วัน คราวต่อไปนี้ออกวันวันอังคาร กำลังวันอังคารก็เท่ากับสามศูนย์ห้า นี่ค่ะท่านผู้ชม เราก็จะเลือกเลขศูนย์นะ ที่เราเลือกไว้ กำลังวันอังคารโอเค เดี๋ยวงวดนี้จะหาหวยเลขเด็ดให้ นี่ค่ะสามศูนย์ สามศูนย์ห้าคลิปแรกนะคะที่เราเรียนไปเราเราเลือกที่เลขศูนย์นะเลือกที่เลขศูนย์ค่ะ ก็อาจจะติดมาถ้าเกิดเราเช็ค สูตรครบ เดี๋ยวนะครบสามตัว ครบสามตัวบน อ้าว โอเคเดี๋ยว มาครบสามตัวบนระยะยาวที่เราวางไว้งวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าอยู่ที่ หกหกสองใช่ไหม หกหกสองแล้วหกกับสองแต้มแปดก็ได้ด้วยเนาะตามนี้นะ โอเคเราก็จะได้แนวทางของเลข เลขวิ่งเลขเลขหวยพวงเนาะเลขหวยกลุ่ม หวยกลุ่มหวยพวงหวยแพรนะคะท่านผู้ชม อ่า เขียนแบบนี้ ตอนแรกเราได้ที่เลขศูนย์อ่า ต่อมาเราก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือเลขหก ตอนนี้เราได้สองตัวแล้วนะคะ นี่ เราจะหาตัวนี้ถึงห้าตัวด้วยกัน แล้วเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ลองเลือกเองนะคะ นี่ได้ศูนย์ แล้วก็ได้หก ได้สองตัวแล้วเนาะ แล้วมาเช็คตัวนี้นะคะ ระหว่าง ศูนย์กับห้าใช่ไหม ศูนย์กับห้าจะมีเลข เลขศูนย์นะคะ ในครบสามตัวบนนะ เลขศูนย์ เลขศูนย์นะ ไม่มีเลขห้า แล้วก็ถ้าเป็นห้ากับหก เลขหกมีอยู่นะคะ เลขหกมีอยู่ในครบสามตัวบน อ่า โอเคอยู่นะตามนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอเนาะ ก่อนจะลดหน้าจอก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดติดตามช่อง Me De Channel เพื่อเป็นกำลังใจฮะ ให้อาจารย์นะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ ไปนานๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้ เอฟ ซี ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะ ใครช่วยอาจารย์ชมโฆษณาก็ขอให้ เอ่อสิ่งดีๆย้อนกลับไปนะคะ ก็เช่นอย่าให้ ถูกหวยเลยนะคะ เพราะว่าเรา เป็นนักเสี่ยงโชคเนาะ เราก็อยากได้รับโชคนะคะ อาจารย์จะลดลงให้เนาะ ตัวเล็กนิดนึงนะ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเวลาแคปหน้าจอแล้วก็เบิ้ลดูก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ขณะนี้แล้วเราเรียนบนถึงสองสูตรแล้วนะคะ ก็คือเป็นสูตรเลขเขาเรียกว่าเลขเด่นทั้งคู่นะคะ เลขเด่นทั้งคู่ แบบสองตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะ สูตร สูตรแรกนี่ที่เราเรียนไปนี่เอ่อก็มาแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนสูตรที่สองนี้มาได้ถึงสองตัวอย่างเงี้ยหกกับเจ็ดอย่างเงี้ยมาสองตัวนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าแนวทางที่เลขห้าที่เราไม่เอานี่ จะมีโอกาสมาได้ไหมในสูตรอื่นๆนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้อาจารย์ดูจากครบสามตัวบนเนาะ ที่เราตามต่อของงวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขก็มีด้วยกันทั้งหมด เอ่อ เจ็ดแปดตัวด้วยกันเนาะ เข้าดีนะคะ แล้วก็แต้มด้วยนะ ใช้แต้มช่วยด้วยนะคะ ก็ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียบเรียงไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม กำลังหาอยู่นะ ว่าเราจะเอ่อไปในแนวทางไหนดีนะ ถึงจะ ง่ายที่สุดสำหรับการเสี่ยงโชคนะ คลิปนี้ก็ฝากนะคะ สูตรไปทั้งหมดสองสูตรด้วยกัน ลองดูซิว่า ตัวเลขห้าเนี่ย ปกติ ที่เราทำผ่านมาเนี่ย มันจะมีตัวชน เวลาชนแล้วมันมาตลอดใช่ไหมคะชนแล้วมันเข้าแต่งวดเนี้ยตัวชนที่เป็นเลขห้าเนี่ยมันไม่มีอยู่ในครบ ถ้าครบมันหลุดนะเลขห้าก็อาจมาได้แต่เราจะดูสูตรอื่นๆช่วยช่วยด้วยนะคะว่า จะใช้หรือไม่ใช้นะคะในแนวทางของเลขห้านะคะท่านผู้ชม เอาตามนี้ก่อนแล้วกันเนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ